สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเส้นทาง ถนน หมายเลข 3 หรือที่เรากำลังจะไป เที่ยว ถนนหมายเลข 3 ของจังหวัดน่านกันนะครับ วันนี้พาทุกท่านเดินทางมาที่จังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลือนะครับ ซึ่งเป็นทางผ่านที่จะต้องผ่านถนนหมายเลข 3 เป็นที่ นิยมที่ฮือฮาของนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนที่ผ่านมาถึงแล้ว เป็นถนนลอยฟ้าครับ จะต้องไปเซลฟี่หรือถ่ายรูปให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต เส้นทาง จะหฤโหด นะครับ ผ่านภูเขาผ่านเหว ผ่านทะเลหมอก แบบไหนอย่างไรตามไปชมพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเดินทางผ่านเข้า หมู่บ้านเพื่อที่จะเข้าไปสู่ อำเภอบ่อเกลือกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วย ต้นไม้ใบไม้เขียวๆ แล้วถนนก็เป็นถนนเลนคู่นะครับ รถวิ่งสวนทางกันได้นะครับ เส้นทางนี้ก็ไปไม่ยากครับ เมื่อมาถึงตัวอำเภอเมืองจังหวัดน่านแล้วนะครับ เราก็กดทางไปอำเภอบ่อเกลือหรือทางไปถนนหมายเลข3นะครับ เราไปตามแผนที่ Google Map เลยครับ ก็จะเจอถนนอย่างที่เห็นในภาพเลยนี้เลยนะครับ ซึ่งถนนเป็นยางดำครับ เป็นถนนสองเลนรถวิ่งสวนทางกันได้สองข้างทางนี้ก็เต็มไปด้วยภูเขาต้นไม้ นะครับ เรียกว่ามาช่วงปลายฝนต้นหนาว นี่ก็ใบไม้เขียวๆครับใบไม้ไม่ กำลังผลัดใบเปลี่ยนสีนะครับ ซึ่งต้นไม้ที่อยู่บนภูเขานี้สองข้างทางจะร่มรื่นมากครับ แล้วก็ขับรถสบายๆนะครับ เพราะว่ารถก็น้อยถึงแม้จะเป็นถนนสองเลนรถวิ่งสวนทางกันได้ แต่รถน้อยมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นทางไปตัวอำเภอบ่อเกลือนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เรียกว่าเป็นเมืองรองนะครับของอำเภอที่อยู่ นอกเมืองของจังหวัดน่านนะครับ เพราะฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตแบบนี้ นะครับ ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลเดินทางกันมามากในช่วง high season หรือช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับ แต่วันที่เดินทางมานี้นะครับ ผมและทีมงานนั้นถือได้ว่ามาก่อนที่จะเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวนะครับทำให้มี นักท่องเที่ยวเดินทางกันมา บางตามากเลยนะครับ แล้วก็ถนนหนทางบน เส้นทางไปอำเภอบ่อเกลือนี้ก็มีรถวิ่งสวนทางได้น้อยมากเลยนะครับ ก็ขับรถไปเรื่อยๆครับเพราะเป็นถนนที่ อยู่บนภูเขาหรืออยู่บนยอดดอยนะครับสองข้างทางก็เป็นบรรยากาศอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ อยากให้ เพื่อนๆทุกคนนั้นได้มีโอกาส พบเห็นเส้นทางไป อำเภอบ่อเกลือ หรือว่าทางไปเที่ยวถนนหมายเลข3นะครับ ซึ่งก็จะมีป้ายนะครับ บอกตลอดทางนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นทางที่จะไปถนนหมายเลข3นะครับ ขนาดมาตอนประมาณบ่าย2บ่าย3แล้วนะครับ ก็ยัง มีเมฆหมอกนะครับ เรียกว่าเป็นทะเลหมอกจางๆ อยู่บน ยอดภูเขานะครับ ซึ่งจะมองเห็นจาก สายตาเราด้วยเลยนะครับ สายตาเราเนี่ยสามารถมองเห็นทะเลหมอกไกลๆได้เลยนะครับ ถ้าเกิดออกมานอกกระจกแล้วโอ้ บรรยากาศสวยอากาศเย็นมากๆเลยนะครับขนาดบ่าย 2แล้วอากาศนี้ก็ประมาณ 28-23 องศานะครับ ถ้าเกิดมีแดดอ่อนๆแบบนี้ก็คลายความ เย็นไปได้นิดนึงนะครับโดยเฉพาะตอนคืนนี้อากาศหนาวมากครับ 16-19 องศานะครับ สำหรับเส้นทางที่เรามานี้นะครับถือเป็นทางรองนะครับทางรองจากอำเภอเมืองน่านนะครับไปสู่อำเภอบ่อเกลือนะครับท่านไม่ต้องกลัวหลงพอมาถึงอำเภอเมืองน่านนะครับก็ กดแผนที่นะครับเส้นทางไปถนนหมายเลข3หรือไปอำเภอบ่อเกลือนะครับก็จะได้เส้นทางที่มานี้เลยนะครับเรียกว่ามาตามแผนที่ครับไม่หลงแน่นอนนะครับซึ่งสัญญาณ GPS นั้นหรือว่าสัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนั้นก็ใช้ได้ตลอดเส้นทางครับ เพราะว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นระบบเครือข่ายนั้นก็ถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับ สองข้างทางนี้นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีดอกไม้เหลืองๆอยู่บนยอดเขานะครับสลับกับแสงแดดสีทองนะครับส่องมาบนยอดไม้ ทำให้ได้บรรยากาศ สุดหวานคลาสสิกนะครับเรียกว่าเพลินเลยครับขับรถแล้วเพลินเลยนะครับมองเห็นต้นไม้สีทองสีเขียวๆแบบนี้นะครับแล้วขับเข้ามาในภูเขานะครับต้นไม้เยอะมันก็ร่มรื่นครับ จับไปที่กระจกนะครับ ปรากฏว่ากระจกนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับแสดงว่าอากาศข้างนอกนี้เย็นมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับหรือเปิดแอร์ก็เปิด เล็กๆน้อยๆนะครับสัก25องศาขึ้นไปนะครับก็ อากาศกำลังดีเลยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาตินะครับวันนี้ก็พาทุกคน นะครับ เดินทาง มาชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับนี่แหละครับบรรยากาศที่จะเดินทางไปสู่ถนนหมายเลข3นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่เคยเดินทางมาแล้วก็คงจะคุ้นตากันเป็นอย่างดีแต่สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเดินทางมานั่งรถ ชมบรรยากาศไปพร้อมกับคลิปนี้เลยนะครับก็จะเป็นเส้นทางไปสู่ถนนหมายเลข3หรือถนนทางไปบ่อเกลือนะครับซึ่งบางคลิปวิดีโอนั้น นะครับบางคลิป นะครับหรือยูทูบเบอร์บางท่านนั้นก็อาจจะไม่ได้รีวิวเส้นทางให้เห็นนะครับส่วนมากก็จะเดินทางไปที่ สถานที่ ถึงแล้วนะครับหรือถนนหมายเลข3หรือสถานที่ ดูบ่อเกลือสินเธาว์นะครับแต่ของผมนะครับเป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เป็นรายการที่อยากให้ทุกคนนั้นได้สัมผัสถึงเส้นทางในการที่จะเดินทางนะครับเลี้ยวซ้ายไปปัวนะครับไปบ่อเกลือนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายไปตามป้ายนะครับจะมีป้ายบอกทางไปนะครับพร้อมลูกศรเป็นระยะระยะนะครับเราก็ไปเรื่อยๆครับ บางครั้งไม่ต้องใช้ GPS ก็ได้ครับมองแค่ป้ายนะครับก็ไม่หลงแล้วนะครับก็จะนะครับอำเภอปัวอีก30กว่ากิโลนะครับ ก็ไปได้ครับไปถึงบ่อเกลือก่อนแล้วถึงจะเข้าสู่อำเภอปัวซึ่งใกล้ๆกันนะครับ อำเภอ บ่อเกลือนี้มีรีสอร์ทที่สวยงามมากมายเลยนะครับดูจากรีวิวนะครับ แล้วก็อำเภอปัวนั้นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็น นาขั้นบันไดนะครับ มีรีสอร์ทมีร้านกาแฟสวยๆ บรรยากาศเย็นๆนะครับน่ามาถ่ายรูปนั่งน่านั่งจิบกาแฟนะครับ ก็ถือว่าได้บรรยากาศ ธรรมชาติดีนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับ ได้มีโอกาสมาสัมผัสใกล้ชิดบนขุนเขาชมทะเลหมอกต้นไม้สีเขียวๆนะครับ แสงแดดกระทบดอกไม้เป็นสีทองๆนะครับ ทุ่งนาสีทองแบบนี้นะครับนี่บรรยากาศนะครับสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยทุ่งนานะครับ แล้วก็ทะเลหมอกจางๆ ให้เราได้สัมผัสถึงไอความเย็นนะครับ เดินทางมาวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ อากาศกำลังดีท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกันจริง ๆ เลยนะครับ เรียกว่า ลืมโลก ส่วนตัวไปเลยนะครับ โลกส่วนตัวหรือโลกที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยนะครับ ได้เข้ามาสัมผัสใกล้ชิดติดธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็มีความสุขดีครับ นั่งรถชมแล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝนลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ที่เรามานี่ไม่เจอฝนนะครับ คือฝนเนี่ยเพิ่งจะตกผ่านไปนะครับ ก่อนที่คณะของเราจะเดินทางมาถึงนั่นเองทำให้ถนนเนี่ยมองเห็นยางดำได้ง่ายขึ้นนะครับ ใช้ ความเร็วต่ำๆนะครับ อย่าใช้ความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าถนนอาจจะรื่นนะครับ อาจจะเกิดการสไลด์ของยางล้อรถเราได้นะครับ แล้วก็ไปด้วยความ ช้าๆนะครับ แต่ชัวร์นะครับ ก็จะถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ และสำหรับที่เที่ยวอำเภอบ่อเกลือของจังหวัดน่านนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่เที่ยวที่น่าเช็คอินแหล่งที่เป็นธรรมชาติเป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าอำเภอบ่อเกลือนั้นจะมีสถานที่ผลิต บ่อเกลือสินเธาว์ นะครับ ซึ่งบ่อเกลือสินเธาว์เนี่ยถือเป็นเกลือที่อยู่บนภูเขานะครับ ทางตอนเหนือมีประวัติศาสตร์สมัยก่อนครับที่มีการค้าขายส่งไปขายตามประเทศจีนนะครับ ซึ่งที่เนี่ย ตามประวัตินะครับ มีต้นน้ำว่า2บ่อนะครับ บริเวณต้นน้ำน่านอีก5บ่อ รวมไปถึงบ่อเล็กบ่อน้อยมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ซึ่งในบ่อนั้นก็มีความลึกพอสมควรจึงต้องมี ร้านหรือนั่งร้านเอาไว้ให้ตักน้ำเกลือขึ้นมาใช้ นะครับ แล้วก็บางท่านก็มีการเอาไข่ไปต้มกับน้ำเกลือสินเธาว์นะครับทำให้ไข่นั้นมีรสชาติหอมอร่อยและเค็มกำลังดีน่าทานสุดๆไปเลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะปักหมุดมาที่ อำเภอบ่อเกลือนะครับ ก็ให้ปักหมุดมาที่บ้านบ่อหลวงตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ครับก็พูดคุยชมวิวทิวทัศน์กันในระหว่าง2เส้นทางที่จะไป อำเภอบ่อเกลือนะครับ และหมู่บ้านสปันนะครับ เรียกว่าถ้าเราจะมาเที่ยวจังหวัดน่านเราจะต้องหาสถานที่ท่องเที่ยว เช่น ปักหมุดหยุดเวลาไว้ที่อำเภอสปันหรืออำเภอบ่อเกลือจะได้วิวหลักล้านถ่ายรูปสวยๆด้วยสองมือเราเองนะครับ หรือเราจะเดินทางไปชมวิวบริเวณวัดสปันก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นจุดแคมปิ้งแคมป์ปาร์คนะครับ อยู่ห่างจากร้านหยุดเวลาคาเฟ่ไปนิดเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็เรียกว่าได้เห็นวิวนาขั้นบันไดจากภูเขามุมสูงบริเวณที่เราไปปักหมุดอยู่บริเวณวัดสปันนั้นด้วยนะครับ และแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเดินทางมาเที่ยวบ่อเกลือจังหวัดน่านแล้วนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติขุนน่านด้วยนะครับ ซึ่งเส้นทางมาอุทยานแห่งชาติขุนน่านนั้น ก็จะอยู่ใกล้กับอำเภอบ่อเกลือนะครับ อยู่ไปทางทิศตะวันออกของอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ เรียกว่ามีภูเขาสลับซับซ้อน มีทะเลหมอกให้เราได้เห็นสองข้างทางที่จะเดินทางไปอุทยานขุนน่านนะครับสำหรับหลายคนที่ปักหมุดมาถนนหมายเลข 3 หรือถนนลอยฟ้านี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางของอำเภอสันติสุขอำเภอปัว และอำเภอบ่อเกลือนะครับ เพราะว่าลักษณะของเส้นทางที่คดเคี้ยวไปมาคล้ายกับเลข 3 นี้นะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงกลายเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตที่ใครๆก็ต้องแวะมาถ่ายรูปกันนะครับ เพราะว่าเป็นถนนหมายเลข 3 ที่อยู่เชื่อมรอยต่อนะครับ ตั้งแต่เส้นทางอำเภอสันติสุขอำเภอปัว และอำเภอบ่อเกลือนะครับ ด้วยลักษณะของทางที่คดเคี้ยวเหมือนกับในภูเขาที่เราเห็นในรูปนี่แหละครับทำให้บนสันคอเขานะครับ มีลักษณะเหมือนกับเป็นตัวเลข 3 แล้วก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะๆแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ
I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear.
จะสังเกตเห็นได้ว่าขณะตอนมานะครับ เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้วนะครับ ใกล้จะมืดแล้ว ตอนนี้หมอกเริ่มขึ้นบนยอดเขาบ้าง พอให้เราได้เห็นความหนาวเย็นขึ้นมาเป็นระยะระยะแล้วนะครับ นี่ไม่ใช่ถนนหมายเลข 3 นะครับ แต่เป็นถนนคดเคี้ยวอยู่บนสันเขานั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เบื่อกันหรือยังครับ นั่งรถชมวิวดูแต่ภูเขากับต้นไม้นะครับ เห็นทะเลหมอกไหมครับ อยู่บนยอดเขาเมื่อกี้นี้นะครับ เรียกว่าจะมีอยู่สองข้างทางนะครับ ให้เราได้เห็นทะเลหมอกบางแห่งนะครับ ที่เราขับรถผ่านที่จะมุ่งหน้าไปสู่ถนนหมายเลข 3 นั้น ก็มีหมอกจางๆลอยอยู่เหนือภูเขาอย่างนี้ครับ บ้างเล็กน้อย บางแห่งก็มีเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ ถนนหมายเลข 3 เป็นเลข 3 หรือเปล่าครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะมีจุดให้เราได้พักรถนะครับ เพื่อป้องกัน รถที่วิ่งสวนทางไปมานะครับแล้วก็รถจอดไว้ในสถานที่เขา ให้จอดรถนะครับแล้วก็แวะถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเดินทางกันต่อเลยครับ เดินทางไปบนถนนหมายเลข 3 หรือบนสันเขานั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่พาทุกท่านมาเที่ยวชมระหว่างทางเราเจอเมฆหมอกลอยปะทะอยู่บนถนนนะครับแต่ว่าเป็นภาพมุมต่ำทำให้เรามองไม่เห็นเท่าที่ควรนะครับเพราะไม่ได้ใช้โดรนบินถ่ายรูปนะครับแต่ว่าเบื้องหน้าเราครับ ถนนที่เราวิ่งอยู่บนสันเขานี้มีความสูงกว่า ภูเขาที่อยู่เบื้องหน้านะครับทำให้เรามองเห็นทะเลหมอกที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับได้อย่าง ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับซึ่งทะเลหมอกนะครับในช่วงยามเย็นนี้ หมอกเริ่มลอยออกมาให้เห็นเป็นระยะระยะแล้วนะครับยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่นะครับยิ่งหนาวเย็นเหมือนกับยิ่งสูงยิ่งหนาวอย่างที่เขาพูดกันจริงๆครับสำหรับผมและคณะนั้นเดินทางมาในช่วงโพเพลตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับก็เลยทำให้เห็นปรากฏการณ์มีทะเลหมอกลอยอยู่บนยอดเขานะครับหลายลูกนะครับหลายลูกหลายกิโลเลยทีเดียวนะครับซึ่งระยะทางกว่าเราจะเดินทางไปถึงอำเภอบ่อเกลือก็อีก30กว่ากิโลครับตอนนี้นะครับตอนนี้เพียงแค่จุดเริ่มต้นที่จะเข้ามุ่งหน้าไปสู่อำเภอบ่อเกลือนะครับซึ่งคืนนี้เราคงต้องไปพักที่อำเภอบ่อเกลือแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะ มืดแล้วนะครับยังคงวิ่งอยู่บนสันเขาอยู่นะครับเราพยายามที่จะเดินทางไปให้ถึงที่หมายหรือ ที่พักให้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่ การเดินทางนั้นจะได้ไม่อันตรายจนเกินไปนะครับซึ่งตอนนี้เวลาใกล้เข้ามาทุกขณะเกือบ 5 โมงเย็นแล้วนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าบรรยากาศตอนนี้แสงแดดไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ เมฆหมอกนะครับที่ลอยมาปะทะอยู่บนยอดเขาให้สัมผัส วิวทิวทัศน์แล้วก็ความเย็นให้เราได้สดชื่นกันบ้างนะครับสำหรับรถที่จะเดินทางมานะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก นะครับรถดีเซลรถเบนซินนะครับรถเล็กรถใหญ่แม้แต่กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถวิ่งขึ้นมาได้ครับเพราะว่าทางนั้นไม่ชันจนเกินไปนักนะครับเห็นได้ว่านะครับขนาดวัยรุ่นนะครับ หนุ่มสาวก็สามารถขี่รถเครื่องเที่ยวชมนะครับ ต่อมานะครับ จากถนนหมายเลข3ก็จะเจอกับถนนหมายเลข0ที่ว่าจุดพบรักนะครับเป็นรูป LOVE หมายถึง Love นะครับเป็นรูปตัว O นะครับแต่ว่าวันนี้เราคงจะไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะ6โมงนะครับเพราะว่าที่จังหวัดน่านนี้ถ้าเกิด6โมงนะครับ พระอาทิตย์จะตกเร็วแล้วก็ จะมืดไวนะครับ อันตรายนะครับ เพราะว่าจุดชมวิวบางแห่งนั้นก็สามารถ นำรถไปจอดยังจุดพักรถได้นะครับ แต่จุดชมวิวบางแห่งนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้นำรถไปจอดไหล่เขานะครับ เพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุสำหรับรถวิ่งไปมาอาจจะเฉี่ยวชนได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศที่นำมาฝากให้กับแฟนรายการไปให้ถึงและต้องกลับมาให้ได้อย่างมีความสุขปลอดภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ และที่อำเภอสปัน ส่วนจะไปชมที่ไหนอย่างไร ฝากติดตามชม EP ตอนไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไปนักนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยบรรยากาศบนภูเขาพร้อมต้นไม้สีเขียวๆไปให้ถึงแล้วกลับมาให้ได้ โชคดีมีความสุขมีเงินใช้รักษาสุขภาพช่วงปลายฝนต้นหนาวเดินทางปลอดภัยนะครับ ทุกท่านทุกครอบครัวหวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นแนวทางหรือไอเดียบ้างไม่มากก็น้อยครับขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมไปให้ถึงแล้วกลับมาให้ได้นะครับ
Fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd and make.